สวัสดีครับพี่น้องครับ ผมจำได้ครั้งสุดท้ายรู้สึกจะเป็น2ของเดือนเมษาปีที่แล้ว พี่น้องครับ จากวันที่ผมมาครั้งนั้นผมเพิ่ง รับความเชื่อในพระเจ้าคือวันที่12มีนาปีที่แล้ว ชีวิตของผมได้เปลี่ยนไปครับเปลี่ยนไปด้วยความเชื่อ ฉะนั้นวันนี้ ผมจึง ได้ถามพระเจ้า ว่าผมจะรับใช้ผมด้วยการเป็นคำพยานจนสิ้นลมหายใจของผมเอง เพื่อถวายพระสิริแก่พระเจ้าเอเมนนะครับ วันนี้ใจที่เดินแบบความเชื่อ พร้อมด้วย อานุภาพแห่งฤทธิ์การอธิษฐานที่ผมยึดมั่นมาตลอดเวลา ชีวิตผมเองเนี่ย วันนี้มีสันติสุขที่ได้พบกับพระเจ้า เพราะมีองค์พระเยซูเข้ามาในชีวิต จากวัน12มีนาที่ผ่านมาผมกำลังย่ำแย่เมื่อเวลานั้นคือบอบช้ำกับชีวิต อยู่กับความยากจนข้นแค้น เป็นเวลาร่วม20ปีในวันนั้น อดอยากครอบครัวผมเสียหายแตกแยกหมด ลูกผมใครจะเชื่อ ทำงานตั้งแต่ป.6 จนถึงขั้นมหาวิทยาลัยคือทำงานก่อสร้างตั้งแต่50บาทจนถึงค่าแรงเมื่อวานนี้คือ150บาทลูกยังโทรทางไกลบอกว่าเมื่อวานไปแบกปูนมาได้150ป้าไม่ต้องส่งเงินมานี่คือชีวิตใครจะเชื่อครับผมเป็นนักธุรกิจที่เคยมีชื่อเสียงมีมูลค่าทรัพย์สินเมื่อปี36นั่นคือประมาณ60ล้านบาท แล้วผมเองถูกฟ้องล้มละลาย แล้วก็ ต้องโดนคดีถึง30คดีบนศาล จึงกระทั่งไม่มีทนายไปด้วยและสุดท้ายคือเป็นทนายเสียเอง นั่นคือชีวิตที่เรียกว่า ลำบากแล้วก็ ข้นแค้นมากลูกเต้าลำบากหมดแต่ไม่เป็นไรครับชีวิตก็ยังเดินอยู่เรื่อยแต่เดินไปกับสิ่งที่ไร้จุดหมายแล้วก็มืดมนไม่รู้จะไปทางไหนกับชีวิตจนที่ผมได้บอกกับพี่น้องว่า ผมมารับความเชื่อคือ12มีนามีผู้รับใช้ท่านหนึ่ง ที่ผมได้เจอแล้วก็เล่าถึงความอดสูในชีวิตให้ท่านฟังในวันนั้น ท่านก็เลยให้ตามท่านไปที่มีการเทศนาที่โบสถ์อุดมสุข ครั้งแรกในชีวิตที่ได้เข้าไปสัมผัสในพระนิเวศของพระองค์ สิ่งแรกที่เข้ามาในจิตใจของผมเองก็คือความอบอุ่นในจิตใจ พี่น้องครับ ผมเริ่มคิดว่านี่คือที่ผมไม่เคยเข้ามาได้มีโอกาสได้เห็นพี่น้องคริสเตียนที่มาพร้อมหน้าพร้อมตากันในวันอาทิตย์ ซึ่งหลังจากที่ผมอ่านพระคัมภีร์แล้วผมเข้าใจว่านั่นคือวันที่บริสุทธิ์แล้วทุกคนจะมีวินัยของตัวเองคือวันอาทิตย์ต้องมาโบสถ์จะขาดไม่ได้ เช่นกันครับจากวันนั้น ท่านผู้รับใช้ท่านได้เทศนาทำให้ผมจุดประกายเกิดขึ้นในจิตใจทันทีคือการที่ตั้งใจจะแสวงหาคำตอบของชีวิตที่นี่ซะแล้ว ท่านได้เทศนาถึงเรื่องมนุษย์ ว่าประกอบด้วยร่างกายจิตใจและก็วิญญาณสามอย่างนี้จะไปด้วยกัน แล้วสุดท้ายมนุษย์ ก็ต้องตายก็ไปพักที่แดนมรณะเพื่อรอการพิพากษา แต่มนุษย์ไม่เคยได้สนใจสิ่งเหล่านี้ตั้งแต่เยาว์วัยเติบโตรู้ความก็ไปกับสิ่งชั่วช้าสามัญสมดเช่นตัวผมเองก็ผ่านสิ่งเหล่านั้นมาจนกระทั่งต้องพบกับความพินาศของชีวิตตัวเองในปี 36 พี่น้องครับหลังจากนั้นบ่ายวันนั้นผมเองได้ฟังเทศนาที่นั่นก็ตามท่านผู้รับใช้ท่านมาที่คริสตจักรร่มเย็นมีงานฟื้นฟูตอนบ่าย ผมได้ฟังคำเทศนาที่นั่นอีกครั้งหนึ่ง ผมตัดสินใจรับความเชื่อวันนั้น พร้อมกับลูกชายคนโตที่ไปด้วย แล้วจากวันนั้นชีวิตของผมเองก็เริ่มคิดเพื่อจะแสวงหาคำตอบกับพระเจ้า ด้วยความที่เริ่มรับความเชื่อแล้ว แต่ก็มีหนังสือพันธสัญญาใหม่ซึ่งผมก็ยังไม่ได้อ่านอะไรเปิดอ่านเท่านั้นจนกระทั่ง เวลาผ่านไปอีกสัก1 เดือน ผมก็ได้สัมผัสกับสิ่งที่เรียกว่าอัศจรรย์เกิดขึ้นตามที่ผมได้ทรงตรัสไว้คือในวันฟื้นฟู 12 มีนาพระเจ้าได้ตรัสผ่านผู้รับใช้ว่า เจ้าอยู่ข้างล่าง เราจะยกเจ้าขึ้นสูงขึ้นกว่าเดิมภายในไม่เกิน4 เดือนและเป็นเรื่องจริงครับพี่น้องนี่อยากจะเล่าประสบการณ์ให้ฟังเพียงแค่หลังจากนั้น2 เดือนผมได้ไปทำงานเป็นที่ปรึกษาบริษัทหนึ่งได้เงินเดือนเดือนละ 65,000 ว่าจ้างแค่2 เดือนอัศจรรย์นะครับจากนั้นผมไปผมมีเงินอยู่แค่150 บาท ลูกผมยังไม่รู้ว่าจะเรียนหรือจะกินหรือจะใช้ มีรถก็ไม่มีเงินจะเติมน้ำมันแต่ไม่เป็นไรครับผมก็เริ่ม เข้าใจในเรื่องของพระเจ้าขึ้นไปเรื่อยๆจากนั้นพอวันที่ 9 มิถุนาที่หอประชุมใหญ่คริสเตียนกรุงเทพคริสเตียนก็มีการอธิษฐานเพื่อประเทศไทยผมก็ได้ไปที่นั่น วันที่2ของงานคือมี4 วันด้วยกันคือวันที่ 9 ผมได้ ออกไปจากที่พระเจ้าทรงเรียกในคืนนั้นตอน 3 ทุ่มกว่า พระเจ้าได้ตรัสว่า เราเห็นเจ้าเข้ามาตั้งแต่ตอนแรก และเจ้าจะได้พบกับการเกิดเกี่ยววิญญาณครั้งใหญ่ พบกับผู้มีอิทธิพลผู้มีชื่อเสียง แล้วก็นักการเมืองผู้บริหารระดับประเทศเจ้าเป็นคนมีสติปัญญาเราจะใช้เจ้าเพื่อประเทศไทย ครับผมเองตกใจมากที่ได้รับการทรงเรียกจากพระเจ้าและเป็นสิ่งที่ผมเองยังไม่ได้อ่านพระคัมภีร์อะไรแต่หลังจากนั้นไม่กี่วันผมเริ่มอ่านพระคัมภีร์พันธสัญญาใหม่ อ่านเข้าใจบ้างไม่เข้าใจบ้างใช้เวลาเพียง15วันคืออ่านทั้งวันทั้งคืนแล้วก็มีการอ่านอธิษฐานด้วยตามที่ในพระคัมภีร์ได้ทรงตรัสเอาไว้ว่าต้องมีการอธิษฐาน แล้วหลังจากนั้นชีวิตผมก็เปลี่ยนไปผมก็อยากจะเล่าในเวลาสั้นนี้ว่ามีนิมิตเกิดขึ้นกับผมเองถึง5ครั้งด้วยกันมีอยู่2ครั้งคืออยู่ในเวลาเดียวกันคือประมาณร่วมตีหนึ่งอีก3ครั้งประมาณ2 ทุ่มคือนอนตอนเย็น ผมอยากจะเล่าถึงนิมิตซึ่งมันชัดเจนในโสตประสาทผมว่านั่นคือการตรัสของพระองค์ ผมจะทราบด้วยตัวเองและยืนยันด้วยตัวเองเพราะผู้อื่นไม่ได้รับนิมิตนั้นพระองค์ได้ทรงตรัสขึ้นมาเลยคำแรกประโยคและพี่น้องช่วยวิเคราะห์และคิดนะว่าเป็นไปได้อย่างคำตรัสของพระองค์นั้น เป็นการเรียนไม่ได้บอกกล่าวที่ชัดเจนมาก เจ้ารู้ไหมนามสกุลที่เจ้าใช้เป็นของเรา ทะเบียนของเราบนแผ่นดินโลกเจ้าไม่ต้องมาหา ทะเบียนของเราอยู่บนสวรรค์ เรามาจากนาซาเรตทรัพย์บนแผ่นดินโลกเป็นของเรา เราจะให้เจ้าแต่เจ้าอย่าเปลี่ยนนามสกุลของเราชัดเจนนะครับทำให้ผมคิด ผมเริ่ม เรียกหานายวินัยมา ในความที่กำลังบอบช้ำอยู่ในขณะนั้น และทิศทางของชีวิตยังไม่มี6 โมงเปิดคอมพิวเตอร์เปิดเพลงสรรเสริญพระเจ้าอย่างน้อย3เพลง แล้วอ่านพระคัมภีร์อย่างน้อยต้องมี1 ชั่วโมง แล้วก็อธิษฐานก่อนที่จะออกจากที่พักที่จะไปทำงานในธุระแต่ละวันกลับมากลางคืน ก็อ่านแล้วก็อธิษฐานก่อนนอนทุกครั้ง เป็นอย่างนั้นด้วยวินัยที่ตัวเองคิดว่าชีวิตของเราตลอดเวลาขาดในวินัย ทำตามใจตัวเอง มารวิญญาณชั่วซาตานพาเราไปไม่เป็นเรื่องเป็นราวชีวิตจึงพบกับความพินาศนั่นคือความโลภและความอิจฉาริษยาของมนุษย์ความยโสโอหัง พี่น้องครับนี่คือเรื่องราวที่ผ่านมาที่ผมเปลี่ยนแปลงมาจนถึงวันนี้แล้วจากนั้นผมก็ได้รับการดลใจจากพระเจ้า ลุกขึ้นมาสู้ด้วยความเชื่ออย่ากลัวเพราะเรามีพระเจ้าอยู่ผมตั้งบริษัทขึ้นมา เริ่มทำธุรกิจใหม่พี่น้องก็ไม่มีเงินแต่ก็ทำ และแน่นอนสุดโลกของเนื้อหนังการทำธุรกิจปัญหาไม่มีทางก็ไม่มีมีครับ4 เดือนแรกพอเดือนที่4ไม่มีเงินจ่ายลูกน้อง200,000 กว่าบาท ทุกอย่างชีวิตอยู่ด้วยการอธิษฐาน บางครั้งบางสิ่งบางอย่างเราถูกทวงหนี้ เรากลัวเรากังวลวิตก แต่จากการอธิษฐานที่ไม่ยอมที่จะพ่ายแพ้ต่อวิญญาณมารซาตานทั้งหลายที่จะทำให้เราท้อแท้ใจ โทรศัพท์ไปผัดเจ้าหนี้ ง่ายมากครับผัดไปอีกก็ได้อีกผัดไปอีกก็ได้อีกแล้วมีอยู่ครั้งหนึ่งที่ผมเพิ่งนึกขึ้นมาได้เมื่อตอนเดือนพฤษภาปีที่แล้ว ผมจ่ายเช็คไป 200,000 บาทเด้งไป2 เดือนครับไม่มีเงินจ่าย กลัวมากอธิษฐานเกือบชั่วโมงเหงื่องี้แตกพักเลยแล้วโทรศัพท์ไปผัดหนี้ ไม่เห็นเขาว่าอะไรเลยแล้วคุณประสิทธิ์พร้อมอะไรล่ะขออีกสักเดือนได้ไหมไม่เป็นไรขอให้โทรมาบอกเพราะเขาจะไปแจ้งความ ผลสุดท้ายพระเจ้าก็อัศจรรย์ให้ผมผ่านวิกฤตนั้นได้อย่างง่ายๆนี่แหละครับพี่น้องจึงทำให้ผมทุกวันนี้ ได้เห็นการเก็บเกี่ยววิญญาณในชีวิตการที่ผมมารับความเชื่อและเชื่อในพระเจ้า คือลูกชายผมเอง ตั้งแต่รับความเชื่อในการเขาไม่ได้สนใจที่จะอ่านพระคัมภีร์เลยบางครั้งเขาไปพูดกับญาติพี่น้องบอกว่าป้าไปซะนะ อยู่ๆก็นั่งอธิษฐานอ่านพระคัมภีร์ร้องเพลงสรรเสริญพระเจ้าเพราะผมรักในวินัยเพราะผมคือคนของพระเยซูผมก็ต้องเป็นลูกของพระเยซูก็คือต้องมีวินัย แล้วลูกผมเปลี่ยนแปลงครับเมื่อ5 เดือนที่ผ่านมานี่เอง อ่านพระคัมภีร์พันธสัญญาใหม่จบตอนนี้อ่านพระคัมภีร์เดิมแล้ว รักพระเจ้ามากคือรักพระเยซู เมื่อคืนผมนั่งหัวเราะลูกผมหลับก่อนแล้วผมรู้สึกตัวเขาอ่านพระคัมภีร์กว่าเขาจะหลับเขาจะอ่านตอนที่ผมนอน ผมก็สังเกตเขา อธิษฐานพระเจ้าไปหัวเราะไปเมื่อเช้าถามว่าลูกเมื่อคืนละเมอไม่ใช่ อธิษฐานคุยกับพระเยซูสนุกปะ พี่น้องนี่คือความเชื่อที่เกิดจากการเปลี่ยนแปลงที่ผมเองที่ลูกเห็นและรู้และได้สัมผัสเขาจึงรับความเชื่อฉะนั้นวันนี้ผมมาขึ้นเป็นคำพยานอยากจะบอกพี่น้องว่าจงเอาคำพยานต่างๆและเอาสิ่งที่ท่านได้สัมผัสไปบอกกับคนที่ยังไม่ได้พบกับพระเจ้าให้เขาหันกลับมาก่อนที่จะพบกับสิ่งที่น่าเกิดขึ้นในชีวิตเพราะวันสิ้นสุดของโลกใกล้เข้ามาพระเยซูจะกลับมาแล้วอะไรจะเกิดขึ้นสิ่งที่ผมนึกฉะนั้นสิ่งเหล่านี้จึงขอเป็นคำพยานที่จะแบ่งปันพระพรให้แก่ทุกคนว่าเวลาพวกเราเหลืออีกไม่เท่าไหร่นั่นคือตัวผมก็คิดอยู่เสมอว่าในพระคัมภีร์มีอยู่ข้อหนึ่ง มนุษย์กับลมหายใจก็เหมือนกับเวลาที่เราจะผ่านไปใช่ไหมพี่น้อง ฮาเลลูยา แล้วอีกสิ่งหนึ่งจำไว้เพชฌฆาตไม่เคยปราณีใครแม่นยำและชัดเจนว่าต้องตาย แล้วเราจะรู้เมื่อไหร่ ฉะนั้นจงรีบบอกให้ก็ได้ที่พี่น้องรู้จักผมอยากให้พวกเราบอกเขาให้กลับมาพบกับพระเจ้าเพราะทุกคนคือลูกของพระองค์ที่พระองค์ทรงปั้นเรามาจากดินและใส่ลมหายใจด้วยพระโอษฐ์ของพระองค์แล้วเราหลงกันอยู่ที่ไหนช่วยบอกกันต่อไปด้วยฉะนั้น การแบ่งคำพยานในวันนี้ขอทรงให้พระองค์ได้ทรงอวยพระพรพวกเราซึ่งกันและกันเพื่อจะประกาศชัยชนะต่อมารวิญญาณชั่วตั้งแต่วันนี้ด้วยกันนะครับขอบพระคุณครับ
อำนาจของพระเจ้า อย่างที่ผมเคยหนุนใจพี่น้องไว้นะครับว่าการเป็นพยานถึงองค์พระเยซูคริสต์นั้นคือการเผยพระวจนะของพระเจ้า และยืนยันโดยพระธรรมวิวรณ์บทที่19ข้อที่10คุณประสิทธิ์กำลังเผยพระวจนะของพระเจ้าเพราะกำลังเป็นพยานถึงความยิ่งใหญ่ขององค์พระเยซูคริสต์นะครับและก็เป็นหน้าที่ของคริสเตียนทุกคนด้วย นะครับที่ต้องเป็นพยาน ผมไม่เชื่อว่าชีวิตที่ผ่านมาในการติดตามองค์พระเยซูคริสต์หลายคนไม่ได้รับการช่วยกู้ หลายคนไม่ได้สัมผัสถึงฤทธิ์อำนาจผมเชื่อทุกคนได้สัมผัสองค์พระเยซูคริสต์เพราะฉะนั้นหนุนใจพี่น้องนะครับเหมือนที่คุณประสิทธิ์ได้ท้าทายไว้ เราเจอใครก็แล้วแต่นะครับหากคนคนนั้นยังไม่เชื่อในพระเจ้า เราต้องบอกเขา บอกถึงความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าบอกถึงความรักบอกถึงแผนงานแห่งความรอด และวันพิพากษาที่จะมาถึงนะครับเพื่อถวายเกียรติแด่พระเจ้า นะครับ ขอบคุณพระเจ้าอีกครั้งหนึ่งสำหรับการมาร่วมนมัสการและเทศนาในวันนี้นะครับก่อนอื่นเราจะท่องสารบัญพระคัมภีร์ด้วยกันนะครับเพื่อถวายเกียรติแด่พระเจ้าของเรานะครับ1 2 3ปฐมกาลอพยพเลวีนิติกันดารวิถีเฉลยธรรมบัญญัติโยชูวาผู้วินิจฉัยนางรูธ1สโมเอล2สโมเอล1พงศษัตริย์2พงศษัตริย์1พงศาวดาร2พงศาวดารเอสราเนหมีเอสเธอร์โยบเพลงสดุดีสุภาษิตปัญญาจารย์เพลงโซโลมอนอิสยาเจเรมีเพลงข้ามควรเอเสเคียลดาเนียลโฮเชยาโยเอลอาโมสโอบาดีโยนามีคานาอูมฮาบากุเสฟัญญาฮักไกเสคาริยามาลาคีมัทธิวมาลาโกลูกายอนกิจการโรม1โครินธ์2โครินธ์คาลาเทียเอเฟซัสฟิลิปปีโคโลสี1เทสโลนิกา2เทสโลนิกา1ทิโมธี2ทิโมธีตีตัสฟิเลโมนฮิบรูยากอบ1เปโตร2เปโตร1ยอน2ยอน3ยอนยูดาวิวรณ์ตบมือให้กันครับถวายกับพระเจ้า ทุกครั้ง ทุกคริสตจักรทุกธรรมาสน์ ผมจะให้ท่องสารบัญคัมภีร์เสมอ ผมอยากหนุนใจพี่น้องนะครับอย่างน้อยก็เป็นอีกท่าทีหนึ่งของคริสเตียนที่รักพระเจ้าใช่ไหมครับที่เราสนใจในพระวจนะของพระเจ้านะครับ พี่น้องหลายครับ